ค่ำคืนนั้นมืดสนิทกว่าทุกวัน ถนนเส้นเปลี่ยวที่มักจะผ่านประจำกลับดูอ้างว้างผิดปกติ แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปข้างหน้าได้อย่างจำกัด ยิ่งขับลึกเข้าไป ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกกลืนกินด้วยความมืด ผมพยายามเปิดเพลงให้ดังขึ้น แต่เสียงก็เหมือนจะถูกดูดหายไปกับอากาศเย็นเยียบที่เริ่มคืบคลานเข้ามา จู่ๆ ผมก็เห็นเงาตะคุ่มๆยืนอยู่ริมทาง เหมือนใครบางคนกำลังโบกมือขอความช่วยเหลือ ด้วยความใจดี ผมเลยชะลอรถแล้วเปิดกระจกลงเพื่อถามว่ามีอะไร แต่พอล้อรถหยุดสนิท เงากลับไม่ขยับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ผมมองเข้าไปใกล้ๆ หัวใจก็เริ่มเต้นแรงผิดปกติ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่ผมอย่างว่างเปล่า ผมรีบเร่งเครื่องยนต์แล้วขับหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ภาพใบหน้านั้นยังคงติดตา ผมไม่รู้ว่านั่นคือใคร หรือทำไมถึงมาปรากฏตัวอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ ๆ คือ ผมจะไม่มีวันขับรถผ่านถนนเส้นนั้นอีกเลยในยามค่ำคืน